สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์ วันที่ 17 เดือน 9 ปี 68 นะครับผม สำหรับงวดที่แล้ว ก็เสียดายเนาะ นะผมได้ 1 2 3 แล้วผมก็ไปตัด 3 ทิ้ง ผลที่ออกนะครับ 3 ตัวบน 3 4 5 3 4 5 แล้วก็ 2 3 นะ 1 2 3 นะตัด 3 ทิ้งทุกคน ออกมา 2 3 แต่ก็ฟันถูกอยู่นะแต่เจาะไม่มาทุกคนนะฟัน 2 2 3 ไม่มีเน้น 2 4 2 5 1 4 นะออกมา 4 5 ถ้าเอาตัวเน้นมาจับวินกันนะทุกคนนะ เอา เลขที่เน้นมาจับวินกัน 4 5 3 ตัวก็เกือบนะ 3 ตัวนะ 3 ตัว 3 4 5 3 4 5 เนาะ นะ 3 ตัวนะทุกคน 2 4 5 นะ จะเป็น 2 ก็ไม่ได้เนาะ 2 4 5 ออกมา 3 4 5 นิดเดียวเอง 3 ตัว 2 ตัวก็ได้แค่เกือบ 3 ตัวก็ได้แค่เกือบ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับดาวโจนส์ มาแค่ตัวเด่นตัวเจาะไม่มาเลย งวดนี้ขอให้เจาะเข้าแล้วกันนะงวดเนี่ย ขอให้เจาะเข้าแล้วกันตัวเด่นก็จะมี2นะ2กับ1ตัวเดิมนี่แหละ1 2 3นะ1 2 3ตัวเดิมนะ เอา2กับ1ตัวเดิม ก็จะมี2 5 2 6 2 7 1 5 1 6แล้วก็17นะครับเลข7นะทุกคน เลข1นะครับผมนะไม่ใช่เลข2ไม่ใช่เลข2นะเลข1 1 6 1 7ตัวกันนะครับ2 4 1 4 2 0นะครับผมแล้วก็2 9นะ2อีกแน่นอน 17 2แน่นอน 2ตัวเดิม ตัวเน้นก็จะมี 25 26 27 25 26 27แล้วก็16นะครับ นะหุ้นดาวโจนส์นะครับผมนะ2ตัวนะครับเลข2ตัวนะก็จบไปแล้ว2กับ1ต่อไปก็จะเป็นเลข3ตัวนะครับผม256 257 254 267 264แล้วก็274เรียบร้อยครับผมจบไปแล้วสำหรับดาวโจนส์วันนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ